เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Honda ครับ Honda Accord ครับเครื่องเกียร์ดี สีสวยครับเจ้าของดูแลอย่างดี ชุดแต่งรอบคัน สภาพดีสมบูรณ์ครับ เจ้าของดูแลดีมาก พร้อมใช้พร้อมซิ่ง พร้อมเที่ยวนะครับ มีเครื่องเสียงด้วยครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่ๆลั่นๆเลยทีเดียว เฉพาะเครื่องเสียงเจ้าของก็ทำไปหลายหมื่นแล้วครับ รถสวยๆแม็ก วี ไอ พี ด้วยนะครับ เงาฉ่ำ เครื่องเสียงชุดใหญ่หน้าหลัง สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของได้เลย ภายในยังสวยครับแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า เครื่องเสียงแผงซาวลั่นๆเลยครับ สเกิร์ตล่างรอบคันจัดทรงมาอย่างหล่อ แอร์เย็นเพลงเพราะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี หกเก้า ราคาเปิดเป็นที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ พร้อมซิ่งพร้อมเที่ยวได้เลย สนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ